โดนจับซะแล้ว น้องเขาโดนจับเหรอ ระบบจับใช่ปะ มาใครจะโดนมีดกับพี่มา ใครจะโดน snipe กับพี่เอาไหม น้องใบโดน snipe กับพี่ไหม เอาเปล่า เอา snipe นะ โดนกันตรงไหนอะ ตรงไหนดี มีแกงด้วยเหรอครับมีด้วยครับมี อาดาบมาอาดาบเหรอ โอเคมา ตำรวจเหรอตำรวจเหรอ เฮ้ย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 เอาวะ
อ่านเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตั้งการ์ดวะมันไม่ฟันวะ เออ เอาวะ เอาวะ เฮ้ยทำไมเลือดไม่ลดวะเฮ้ยเลือดเยอะเกิน เลือดเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยน้องเลือดเท่าไหร่เดี๋ยว
ต่อยแล้ว
ผมออกไม่ได้ ไอ้ ไอ้วิลลี่เป็นไรอะ ฮะน้อง
ต่อยแล้ว
เอาวะเอาวะเอาวะ เฮ้ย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 ตาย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 
ค้างนี่
ตาย เรียบร้อย วิลลี่ค้างเหรอ ยังพี่อยู่แก๊งอะไรครับผมพี่อยู่ตำรวจนะพี่เป็นคนตำรวจ ตำรวจของชาติ รถล่ะ
ค้างนี่
รถเสกไม่ได้เหรอพี่เสกรถให้ ไป บักครับ เฮ้ยแสดงว่าอาการมันเป็นแบบเดิมไหมอาการเสกรถไม่ได้เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่มันเสกรถไม่ได้มันขึ้นรถไม่ได้ ใช่ไหม แก้มือไหมแก้มือไหม
ขึ้นไม่ได้ขึ้นทางคนนั่ง ผมรับเงิน
เออขึ้นทางนี้ได้อยู่นะ เออ
พาคนนั่ง
เออเอาขับไป เอารอบนี้เอาอะไรเอาดาบหรือเอาอะไร ฮะน้อง ดาบซามูไรกับดาบยุโรปดาบไหนดีสุดดาบยุโรปครับ เอาวะ พี่ต่อให้เลยเลือดพี่เหลือ33 30กว่าเนี่ย เฮ้ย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 พี่ตาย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  เฮ้ยพี่ตายพี่ตายโอ้โห กู ปึ๊บ เสียดายพี่เลยดิ เฮ้ยเฮ้ย เอาวะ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  เอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะ ว่าไงวัยรุ่นเมว่าไงวัยรุ่นอุปกรณ์ โอ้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  เซเว่นอีเลฟเว่น ตายซะน้อง ดึงหน่อย เอ้ยเอ้ยโดนสวนโดนสวนโดนสวน โดนสวนวะ
เอ้ย
พี่โดนสวนวะพี่โดนสวนวะ เฮ้ยอยากเจิมอยากแจมเหรอ
เออเอาเลยสิสิ
สิบ
จริง
คอมกากเล่นกระตุกไหมครับไม่กระตุกเนาะ มันเป็นตัวเกมโล ตัวเกมโลนะตัวนี้ไม่มี ENB สวยงามเป็น ENB ธรรมดา ENB ธรรมดาธรรมดานะมันก็ไม่กระตุก